สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Astrology Miracle by Kanyapat หรือมหัศจรรย์ศาสตร์แห่งดวงดาวโดยกัญญพัฒน์ คลิปคำพยากรณ์นี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตามความหมายการโคจรของดวงดาว ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณและนำคำพยากรณ์ไปปรับใช้เพื่อป้องกันหรือแก้ไขสิ่งไม่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างมีสติค่ะ ในคลิปนี้ดิฉันจะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 การพยากรณ์มีเรื่องราวดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับเรื่องการงาน ด้วยอิทธิพลของดาว 7 ดวงคือ 1. ดาวพระอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนภพสุภะโคจรเข้าสู่เรือนภพกดุมภะได้ตำแหน่งเป็นจุลจักร จากนั้นจะโคจรเข้าสู่เรือนภพสหัชชะได้ตำแหน่งเป็นประสถิตไปจนถึงวันที่ 14 มีนาคม 2564 ดาวดวงที่ 2 ดาวพระอังคาร ดาวเจ้าเรือนภพปุตตะและเรือนภพวินาศโคจรเข้าสู่เรือนภพปุตตะได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี จากนั้นจะโคจรเข้าสู่เรือนภพอริได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคสถิตไปจนถึงวันที่ 14 เมษายน 2564 ดาวดวงที่ 3 ดาวพระพุธ ดาวเจ้าเรือนภพกัมมะและเรือนภพปัตตนิ โคจรเข้าสู่เรือนภพกดุมภะสถิตไปจนถึงวันที่ 9 มีนาคม 2564 ดาวดวงที่ 4 ดาวพระศุกร์ ดาวเจ้าเรือนภพลาภะและเรือนภพอริ โคจรเข้าสู่เรือนภพกดุมภะได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชค จากนั้นจะโคจรเข้าสู่เรือนภพสหัชชะได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชสถิตไปจนถึงวันที่ 19 มีนาคม 2564 ดาวดวงที่ 5 ดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนู และเป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุ โคจรเข้าสู่เรือนภพกดุมภะได้ตำแหน่งเป็นนิจสถิตไปจนถึงวันที่ 29 มีนาคม 2564 ดาวดวงที่ 6 ดาวพระเสาร์ ดาวเจ้าเรือนภพกดุมภะโคจรเข้าสู่เรือนภพกดุมภะได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีสถิตไปจนถึงวันที่ 1 มีนาคม 2566 และดาวดวงที่ 7 ดาวพระราหู ดาวเจ้าเรือนภพสหัชชะ โคจรเข้าสู่เรือนภพอริ ได้ตำแหน่งเป็นนิจสถิตไปจนถึงวันที่ 30 มีนาคม 2565 ส่งผลให้เรื่องการงานของชาวลัคนาราศีธนู การงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ท่านจะมีความสามารถโดดเด่น มีชื่อเสียงในสายงาน สายอาชีพที่ท่านทำ ท่านจะเป็นที่รู้จักและเป็นที่ยอมรับมากขึ้น การงานในภาพรวมถือว่าราบรื่นดี แม้จะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานบ้าง บริวารหรือผู้ใต้บังคับบัญชาบ้าง แต่ก็ให้ถือว่าเป็นธรรมดาของการทำงาน และปัญหาจะค่อยๆคลี่คลายลงในช่วงปลายเดือนค่ะ ท่านมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปรับเงินเดือน ผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านาย ผู้บังคับบัญชา จะให้ความเมตตาช่วยเหลือ และให้การสนับสนุน ให้ความไว้วางใจท่านมากขึ้นค่ะ หรือมีการปรับปรุงพัฒนาระบบงานให้ท่านทำงานง่ายขึ้น การเจรจาต่อรองใดๆ มักจะสำเร็จสมตามที่ท่านปรารถนาไว้ค่ะ หากลักษณะงานของท่านเป็นงานที่ต้องแข่งขัน ต้องทำยอด ท่านจะได้รับความสำเร็จ ชัยชนะจะอยู่กับท่านนะคะ สำหรับท่านใดที่ทำธุรกิจเสริม ทำงานเสริม งานพิเศษต่างๆมาก่อนหน้านี้ ในเดือนนี้ธุรกิจของท่านจะไปได้สวย มีผลกำไร มีรายรับเข้ามามากเลยทีเดียวค่ะ ท่านมีโอกาสที่จะมีเพื่อนฝูงบางคน แนะนำช่องทางความเจริญก้าวหน้ามาสู่ท่าน หรือในบางท่านมีโอกาสที่จะต้องเสียทรัพย์บางส่วนเพื่อแลกมากับความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานค่ะ ในช่วงนี้ท่านมีโอกาสได้ทำงานเสริมหรือธุรกิจเสริม ธุรกิจตัวใหม่ งานจ็อบงานพิเศษอะไรบางอย่างร่วมกันกับคนรัก หรือหุ้นส่วนที่เป็นเพศตรงข้าม หรือจะได้เพื่อนร่วมงานที่เป็นเพศตรงข้ามเข้ามาช่วยเหลืองานของท่านค่ะ ท่านมีโอกาสพบเจอเรื่องประหลาดใจบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จดีๆในชีวิตที่ท่านคาดไม่ถึงด้วยนะคะ เดือนนี้ท่านมีเกณฑ์ที่บริวาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ใต้บังคับบัญชา หรือเพื่อนฝูงของท่าน บางคนจะนำเรื่องร้อนใจมาสู่ท่านค่ะ และขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องของคำพูด และเรื่องอารมณ์กับเพื่อนร่วมงาน เพื่อนฝูง คนรอบข้างด้วยนะคะ ขอให้ท่านมีสติก่อนพูด ใจเย็นๆ อย่าหงุดหงิดง่าย พูดจาให้ดี ให้มีเหตุและผล เพื่อสร้างสัมพันธภาพด้วยกัลยาณมิตร หากท่านทำได้ก็จะส่งเสริมเสน่ห์ในตัวท่านมากยิ่งขึ้น ผู้ที่ได้อยู่ใกล้ก็จะเย็นใจ รักใคร่เมตตา ใครๆก็อยากเข้ามาช่วยเหลือ อยากเข้ามาร่วมงานด้วยค่ะ สำหรับเรื่องการเงินและโชคลาภ ด้วยอิทธิพลของดาว3ดวงคือ 1. ดาวพระพฤหัสบดี 2. ดาวพระศุกร์ และ 3. ดาวพระเสาร์ ดังที่กล่าวไปแล้วเมื่อตอนต้นคลิป ส่งผลให้เรื่องการเงินและโชคลาภของชาวลัคนาราศีธนู ในช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสได้ทรัพย์สินเงินทอง โชคลาภหรือโอกาสดีๆในเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ จากเจ้านาย จากผู้บังคับบัญชา จากลูกค้ารายใหญ่ จากผู้ที่มี power หรือผู้ที่มีอิทธิพล มีบารมีเข้ามาเมตตาช่วยเหลือสนับสนุนท่านค่ะ ท่านจะมีความโชคดี มีรายได้พิเศษเข้ามานอกเหนือจากรายได้ประจำที่ท่านเคยได้ค่ะ หุ้นส่วนทางธุรกิจที่เป็นเพศตรงข้าม เพื่อนร่วมงานที่เป็นเพศตรงข้าม ลูกค้าที่เป็นเพศตรงข้าม หรือคนรักคู่ครองของท่าน จะนำความโชคดีนำโชคลาภมาให้ท่าน หรือมีส่วนช่วยเหลือสนับสนุน ให้ท่านประสบความสำเร็จสมหวังราบรื่นค่ะ ท่านมีโอกาสได้โชคลาภใหญ่จากบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือที่ดินนะคะ และมีโอกาสที่จะสามารถปลดหนี้ปลดสินได้ในช่วงนี้ด้วยค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่คิดจะซื้อ ขาย แลก เปลี่ยน เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ จะเป็นช่วงจังหวะที่ดวงดาวเดินดี ท่านจะได้ของดีราคาไม่แพง ส่วนท่านที่คิดจะขายอสังหาริมทรัพย์ที่มีอยู่ ท่านก็จะได้ราคาดี เจอลูกค้าที่ดี การติดต่อเดินเรื่องทำธุรกรรมต่างๆ ราบรื่นดี ประมาณนี้ค่ะ ก็ถือเป็นความโชคดีของชาวธนูนะคะ และหากต้องการกู้ยืมเพื่อการลงทุน หรือกู้ซื้อบ้าน ซื้อรถ ท่านจะมีเครดิตดี มีโอกาสได้รับการอนุมัติผ่านสูงค่ะ ขอให้ท่านระมัดระวังทรัพย์สินของมีค่าบางอย่างอาจเกิดการสูญหาย หรือระวังเรื่องความผิดพลาดทางเอกสารสัญญา ระวังเกิดข้อพิพาท หรือคดีความเกี่ยวกับเรื่องของการเงินไว้ด้วยค่ะ ท่านมีโอกาสที่จะต้องขึ้นโรงขึ้นศาล หรือมีปัญหากับหน่วยงานราชการ หรือผู้ที่มีอิทธิพล มีอำนาจเหนือกว่าท่าน เกี่ยวกับเรื่องเอกสารทางด้านการเงิน อาจเป็นเอกสารด้านการเงินของบริษัทขององค์กรที่ท่านทำงานอยู่ หรือเป็นเอกสารด้านการเงินส่วนตัวของท่านเองก็ได้ค่ะ ในบางท่านจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ซ่อมแซมยวดยานพาหนะ หรือเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้าน รวมถึงอาจเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับบุตรบริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชาค่ะ ก็ขอให้ท่านบริหารจัดการวางแผนเรื่องการเงินให้ดีนะคะ แต่ในช่วงปลายเดือน การเงินและโชคลาภของท่านก็จะขยับดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ สำหรับเรื่องสุขภาพข้อควรระวังและคำแนะนำให้กับชาวลัคนาราศีธนู ให้ท่านระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับระบบประสาทและสมอง อาการปวดศีรษะ นอนไม่หลับ โรคจากระบบสายตาและการมองเห็น อาการหวัดเรื้อรัง หอบ หืด ภูมิแพ้ ข้อมือข้อเท้า หัวเข่า เส้นเอ็นอักเสบ ส้นเท้าและข้อมืออักเสบ ขอให้ท่านดูแลใส่ใจสุขภาพของตนเองให้ดีค่ะ ให้ท่านหาโอกาสไปตรวจสุขภาพไว้บ้างก็ดีนะคะ ให้ท่านระมัดระวังสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้าน อาจเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วย หรืออุบัติเหตุน้อยใหญ่ต่างๆ หรือท่านอาจเสียเงินเสียทอง มีความร้อนใจเพราะญาติพี่น้อง เพราะบุตรบริวาร เพื่อนฝูง หรือผู้ใต้บังคับบัญชาได้ค่ะ ให้ท่านระวังเรื่องอารมณ์และคำพูด ท่านมีโอกาสผิดใจ มีปัญหากับคนรอบข้างเรื่องคำพูด น้ำเสียง หรืออารมณ์ที่แสดงออกมา หรืออาจแปลเจตนารมณ์ของท่านไปเป็นอย่างอื่นในเชิงลบ ส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของท่าน ต่อมิตรภาพ และอาจสร้างศัตรูได้โดยที่ท่านไม่รู้ตัวค่ะ ท่านมีโอกาสได้เดินทางไกลไปพร้อมกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือหรือญาติพี่น้องของท่านเอง หรือเดินทางไกลเพื่อไปบุกเบิกทำอะไรบางอย่างเป็นคนแรกเป็นกลุ่มแรกค่ะ บางท่านอาจมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการเดินทาง หรือเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมยวดยานพาหนะได้ค่ะ และใครที่คิดร้ายอิจฉาริษยาท่าน ปองร้ายหรือคิดเป็นศัตรูกับท่าน ก็จะทำอะไรท่านไม่ได้ สุดท้ายจะแพ้ภัยตนเองไปในที่สุดค่ะ แนะนำให้ท่านทำสมาธิ สวดมนต์เจริญภาวนา ฟังธรรมะ ถือศีลแปดในวันพระหรือวันประจำวันเกิดของท่าน ทำบุญบริจาคค่าน้ำค่าไฟวัด ถวายหลอดไฟวัด จัดพิมพ์และแจกหนังสือธรรมะ หรือหนังสือที่ให้ข้อมูลความรู้ที่มีประโยชน์ต่างๆ ทำบุญถวายน้ำดื่ม ทำบุญให้ทานช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้ เด็กด้อยโอกาส เด็กพิการ สัตว์พิการ สัตว์จรจัด ทำบุญไถ่ชีวิตได้ทั้งสัตว์เล็กและสัตว์ใหญ่ค่ะ ทำบุญบริจาคโลงศพ ทำบุญบริจาคเลือด บริจาคดวงตาหรืออวัยวะต่างๆ แก่สภากาชาดไทย ถวายสังฆทานยาหรือสมทบทุนซื้อเครื่องมือแพทย์ สมทบทุนช่วยผู้ป่วยที่ยากไร้ตามโรงพยาบาลต่างๆ ทำบุญร่วมสร้างโบสถ์ วิหาร ศาลาการเปรียญ ศาลาโรงเรือน โรงนอนของผู้มีศีล ทำบุญร่วมสร้างหรือถวายพระพุทธรูปปางสมาธิ หรือสร้างบุญสร้างกุศลต่างๆ ตามที่ท่านสะดวกหรือตามกำลังศรัทธาของท่าน เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ สำหรับเรื่องความรัก ด้วยอิทธิพลของดาวสี่ดวงคือ 1. ดาวพระพุธ 2. ดาวพระพฤหัสบดี 3. ดาวพระศุกร์ และ 4. ดาวพระเสาร์ ดังที่กล่าวไปแล้วเมื่อตอนต้นคลิป ส่งผลให้เรื่องความรักของชาวลัคนาราศีธนู คนโสด ช่วงนี้ท่านจะมีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นมาก จะมีคนเข้ามาชอบพอท่าน เป็นผู้ที่มีฐานะค่อนข้างดี มีหน้าที่การงานมั่นคง ซึ่งมีโอกาสที่จะถูกสเปคท่านเลยก็ว่าได้ค่ะ แต่อาจเป็นคนที่เคยผ่านการมีคู่มีครอบครัวมาแล้ว ท่านจะได้พบเจอกันแบบไม่คาดฝันมาก่อน อาจพบเจอกันผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ หรือมีคนแนะนำให้ท่านรู้จักกันค่ะ ในบางท่านอาจพบเจอกันช่องทางอื่น แต่บังเอิญโลกกลมพรหมลิขิต กลับกลายเป็นทำงานในสาขาอาชีพเดียวกัน หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกันค่ะ อะไรประมาณนี้ก็มีนะคะ แต่ท่านก็จะยังคงไม่รีบร้อน ไม่เปิดเผยให้ผู้อื่นรู้มากนัก ท่านจะค่อยๆศึกษาดูใจกันไปก่อน ด้วยท่านอาจจะเคยเจ็บกับความหลัง เคยมีประสบการณ์ไม่ดีกับความรักครั้งเก่า ท่านจึงคิดหนัก คิดนาน คิดรอบคอบ ซึ่งก็ถือว่าท่านคิดถูกต้องทำถูกต้องแล้วค่ะ สำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้ตัวท่านจะมีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นมากค่ะ ท่านจะรู้สึกว่าอยากดูแลตัวเองมากเป็นพิเศษ รักสวยรักงาม รักสุขภาพมาก ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ ท่านและคนรักจะดูแลเอาใจใส่กันเป็นอย่างดี มีความเข้าอกเข้าใจกัน พูดคุยกันไปในทิศทางเดียวกัน อีกทั้งท่านมีโอกาสที่จะได้โชคลาภ ทรัพย์สิน เงินทอง ของขวัญ ของกำนัลจากคนรักคู่ครองด้วยค่ะ ท่านและคนรักมีความคิดที่อยากจะทำงานเสริม ทำอาชีพเสริม ธุรกิจเสริม รับจ็อบพิเศษร่วมกัน ซึ่งท่านก็จะสามารถทำได้ และงานนี้ก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และรายได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ในช่วงนี้ท่านมีโอกาสมีบุตรค่อนข้างสูงนะคะ หากท่านยังไม่พร้อมก็ขอให้ท่านป้องกันให้ถูกวิธีด้วยค่ะ และนี่คือเรื่องราวดวงชะตาทั้งหมดของชาวลัคนาราศีธนู ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยดี คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา สิ่งที่ดีและเป็นมงคลทุกประการจงบังเกิดมีแก่ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านค่ะ ก่อนจากกันไปหากคลิปนี้ถูกใจท่าน ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Astrology Miracle by Kanyapat หรือมหัศจรรย์ศาสตร์แห่งดวงดาวโดยกัญญพัฒน์ พบกันคลิปหน้าจบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ